สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวาสนานิลเพชรพนักงานคดีปกครองชำนาญการที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะ ตัวอย่างนะคะในวันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องสัญญาทางปกครองนะคะ สัญญาทางปกครองเนี่ยนะคะ จะมีความแตกต่างกับสัญญาในทางแพ่งนะคะ สัญญาในทางแพ่งจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องระหว่างเอกชนกับเอกชนนะคะ บนพื้นฐานของความเท่าเทียมกันนะคะ แต่ในส่วนของคดีปกครองเนี่ย หรือเป็นคดีที่จะฟ้องต่อศาลปกครองได้เนี่ยจะต้องเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของสัญญา แล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสัญญาทางปกครองนั่นเองนะคะ การที่จะมาพิจารณาว่า สัญญาทางปกครองมีลักษณะเป็นแบบไหน แล้วก็แตกต่างจากสัญญาทางแพ่งอย่างไร อันนี้ก็เป็นการพิจารณาเบื้องต้นว่าคดีไหนจะสามารถนำมาฟ้องต่อศาลปกครองได้หรือไม่อย่างไร ก็ต้องดูก่อนว่าโอเค คดีนี้นะคะ เป็นคดีที่เกี่ยวกับสัญญาทางแพ่ง ถ้าเป็นสัญญาทางแพ่งก็ฟ้องต่อศาลปกครองไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคดีพิพาทที่เกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง ก็จะสามารถนำมาฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะ ในเบื้องต้นนะคะก็จะพูดถึง คร่าวๆเกี่ยวกับ สัญญาทางปกครองนะคะ ว่าสัญญาทางปกครองเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ ซึ่งตามมาตรา สาม แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองนะคะ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้มีการให้ความหมายของสัญญาทางปกครองไว้ว่าเป็นสัญญาทางปกครองเนี่ยหมายความรวมถึงสัญญาที่คู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นหน่วยงานทางปกครอง หรือเป็นบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐ และลักษณะของสัญญาจะมีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทาน สัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะนะคะ หรือจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภค หรือว่าเป็นเรื่องสัญญาเกี่ยวกับการแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาตินะคะ โดยจากบทนิยามนะคะและก็คำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดนะคะ มีการสรุปความหมายของสัญญาทางปกครองได้ว่าจะต้องมีองค์ประกอบสองประการประกอบกันก็คือหนึ่งอย่างแรกเลยก็คือจะต้องมีคู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือว่าบุคคลที่ได้รับมอบหมายให้กระทำการแทนรัฐนะคะ จะไม่ใช่เรื่องระหว่างเอกชนกับเอกชนละจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมายให้กระทำการแทนรัฐนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือความแตกต่างจากสัญญาทางแพ่งกับสัญญาทางปกครองนะคะ กับสองลักษณะของสัญญาทางปกครองอีกอันหนึ่งก็คือสัญญาทางปกครองนะคะอย่างน้อยจะต้องมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะคะก็คือเป็นสัญญาสัมปทานนะคะเป็นสัญญาที่หรือว่าเป็นสัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะหรือจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคหรือว่าแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาตินะคะ หรือเป็นสัญญาที่หน่วยงานทางปกครองหรือว่าบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐ ได้มีการตกลงให้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอาจเป็นฝ่ายรัฐหรือว่าเอกชนนะคะเข้าดำเนินการหรือว่าเข้าร่วมดำเนินการบริการสาธารณะโดยตรง หรือเป็นสัญญาที่มีข้อกำหนดในสัญญาซึ่งมีลักษณะพิเศษนะคะที่แสดงถึงเอกสิทธิ์ของรัฐ เพื่อให้การใช้อำนาจทางปกครองหรือว่าการดำเนินกิจการทางปกครองซึ่งก็คือการบริการสาธารณะเนี่ยบรรลุผล หรือเป็นสัญญาที่มีวัตถุแห่งสัญญาเป็นการจัดให้มีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่สำคัญ หรือว่าจำเป็นต่อการจัดทำบริการสาธารณะให้บรรลุผลนะคะ โดยสัญญาสัมปทานนะคะมีสัญญาสัมปทานด้วยนะคะก็คือเป็นกรณีที่รัฐนะคะได้อนุญาตให้ เอกชนลงทุนใน กิจการด้านสาธารณูปโภคอย่างหนึ่งอย่างใดด้วยค่าใช้จ่ายของตนเองและก็ให้เอกชนคู่สัญญานะคะมีสิทธิเรียกเก็บค่าบริการจากประชาชนที่มาใช้บริการ เป็นค่าตอบแทนนะคะ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างของคำสั่งศาลปกครองสูงสุดในการยกตัวอย่างเกี่ยวกับสัญญาสัมปทานนะคะก็คือคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ เจ็ดสองเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะก็คือสัญญาสัมปทานทำไม้ป่าชายเลนนะคะซึ่งถือเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสัญญาสัมปทานนะคะส่วนกรณีตัวอย่างที่เป็นสัญญาเกี่ยวกับการจัดทำบริการสาธารณะนะคะ ซึ่งก็คือเป็นสัญญาที่หน่วยงานทางปกครองได้ทำสัญญาจ้าง เอกชนนะคะให้เข้าทำภารกิจ ที่โดยปกตินะคะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานทางปกครองโดยตรง แล้วก็มีลักษณะเป็นการดำเนินกิจการที่เป็นเรื่องการบริการให้บริการสาธารณะนะคะ โดยหน่วยงานทางปกครองเนี่ยได้จ่ายค่าจ้างเป็นการตอบแทนนะคะ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างแรกนะคะคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ แปดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกรณีสัญญาเช่าที่ดินเพื่อสร้างดำเนินงาน และโอนกรรมสิทธิ์โครงการกำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลนะคะ ระหว่างผู้ฟ้องคดีกับเทศบาลนครสมุทรสาคร ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง เป็นสัญญาที่คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครอง มีวัตถุประสงค์ให้ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอยในท้องที่ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง อันมีลักษณะเป็นการจัดทำบริการสาธารณะที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้กำหนดไว้นะคะ สัญญาฉบับดังกล่าวจึงเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ ห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เป็นสัญญาที่จังหวัด กระบี่นะคะผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งได้มีการว่าจ้างผู้ฟ้องคดีให้ทำงานโครงการพัฒนาแหล่งแช่น้ำพุร้อนเค็มเพื่อสุขภาพ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ โดยมี เป็นสัญญานะคะที่มีคู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครอง ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการจัดทำบริการสาธารณะ และมีวัตถุประสงค์ของสัญญาก็คือการพัฒนาแหล่งแช่น้ำพุร้อนเค็ม เพื่อสุขภาพ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประชาชน อันมีลักษณะเป็นสัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะ สัญญาดังกล่าวก็จึงเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองเช่นกันนะคะ ตัวอย่างในคดีต่อมานะคะ เป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ เก้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คำสั่งที่ สองร้อยเก้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คำสั่งที่ สามสามเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คำสั่งที่ สามสิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และคำสั่งที่ สามสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ เป็นสัญญาการรับทุนกรมที่ดินเพื่อศึกษาวิชาในประเทศนะคะ เป็นสัญญาที่มีคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครอง และก็มีลักษณะเป็นสัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะนะคะ การ สัญญารับทุนดังกล่าวเพื่อศึกษาในประเทศดังกล่าว จึงเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองค่ะ ตัวอย่างในคดีต่อมานะคะ เป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ แปดสี่แปดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นสัญญาที่เมืองพัทยานะคะ ซึ่งเป็นราชการส่วนท้องถิ่น และเป็นหน่วยงานทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยเมืองพัทยานะคะ ได้มีการว่าจ้างเอกชน ให้ดำเนินการจัดเก็บขยะมูลฝอย ซึ่งมีลักษณะเป็นสัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะ จึงเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวนั่นเองค่ะ ตัวอย่างในคดีต่อมานะคะ เป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ ห้าสี่ห้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ประชุมใหญ่นะคะ และคำสั่งที่ สองเจ็ดสี่ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ เป็นตัวอย่างสัญญาจ้างลูกจ้างในส่วนราชการนะคะ ซึ่งถือว่าสัญญาจ้างลูกจ้างในส่วนราชการดังกล่าว เป็นสัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะ จึงเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองค่ะ ตัวอย่างคดีต่อมาเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ หนึ่งห้าหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คำสั่งที่คบจุดหนึ่งสี่สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง สี่สามสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นสัญญาจ้างพนักงานจ้างตามภารกิจ ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ ซึ่งเป็นสัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะ จึงถือเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองค่ะ ต่อมาจะเป็นสัญญาที่ เกี่ยวกับการจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคนะคะ ก็เป็นการดำเนินการเพื่ออำนวยประโยชน์แก่ประชาชนในสิ่งที่จำเป็นในการดำรง ชีวิตนะคะ ในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะ เช่น เป็นเรื่องของการไฟฟ้า การประปา การเดินรถประจำทาง เรื่องโทรศัพท์ แล้วก็สัญญาก่อสร้างอาคารของทางราชการนะคะ ซึ่งสิ่งสาธารณูปโภคนะคะ คณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล ได้มีการวางหลักกฎหมายไว้ว่า ต้องเป็นถาวรวัตถุที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าใช้ประโยชน์โดยตรง หรือเป็นสิ่งทำขึ้นเนื่องจากเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนนะคะ ซึ่งก็จะมีตัวอย่างคดีนะคะต่างๆนะคะ ในคดีแรกนะคะคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ ห้าศูนย์สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นสัญญาที่เทศบาลตำบลเมืองเก่านะคะ เป็นผู้ฟ้องคดีได้มีการว่าจ้างผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง เป็นสัญญาที่มีคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ฟ้องคดีเป็นราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อสัญญาดังกล่าวเป็นสัญญา จ้างก่อสร้างอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลเมืองเก่านะคะ อันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ผู้ฟ้องคดีใช้เป็นที่ทำการเพื่อทำการจัดทำบริการสาธารณะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญแล้วก็จำเป็นในการจัดทำบริการสาธารณะให้บรรลุผล อันเป็นสัญญาจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภค จึงเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคดีต่อมานะคะ เป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สัญญาจ้างก่อสร้างถนนหินคลุกสายห้วยหินดาด พร้อมท่อระบายน้ำ คอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณเทศบาลหินดาด และสัญญาจ้างก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กภายในโรงเรียนบ้านหินดาด พร้อมท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณบ้านหินดาดระหว่าง เทศบาลตำบลหินดาดกับเอกชนนะคะ มีลักษณะเป็นสัญญาจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภค จึงเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองค่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เป็นสัญญาที่นะคะรัฐอนุญาตให้เอกชนนะคะได้เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆจากทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็จ่ายค่าตอบแทนแก่รัฐนะคะ ตัวอย่างของสัญญาดังกล่าวก็คือมีตัวอย่างของคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ ห้าแปดแปดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด การที่ผู้ซึ่งได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมที่ดินให้ประกอบกิจการ ขุดดินลูกรังในที่ดินของรัฐ ซึ่งอยู่ในเขตขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ตามมาตราเก้าแห่งประมวลกฎหมายที่ดิน และได้ชำระค่าตอบแทนรายปีตามนัยยะมาตราเก้าทวิแห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ในปีแรกให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตามวิธีการและอัตราที่กำหนดไว้ในข้อบัญญัติจังหวัดแล้วนั้น ถือได้ว่าผู้ได้รับอนุญาตดังกล่าวได้ตกลงกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดในการที่จะประกอบกิจการเพื่อแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ อันเข้าลักษณะเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแล้ว เมื่อมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการชำระค่าตอบแทนรายปีที่ผู้ได้รับอนุญาตค้างชำระต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดจึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสี่แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองตัวอย่างคดีต่อมานะคะเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ หกหนึ่งสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ กรณีผู้ถูกฟ้องคดีนะคะยื่นคำขอรับใบอนุญาตเพื่อประกอบกิจการน้ำบาดาลต่อกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ซึ่งก็คือผู้ฟ้องคดีนะคะถือเป็นการยื่นคำเสนอต่อผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาอนุญาตและต่อมาผู้ฟ้องคดีได้อนุญาตให้ผู้ถูกฟ้องคดีได้ดำเนินการประกอบกิจการน้ำบาดาลตามคำขอ อันถือเป็นการทำคำสนองรับคำเสนอของผู้ถูกฟ้องคดีจึงเกิดเป็นสัญญาขึ้นโดยที่น้ำบาดาลเป็นทรัพยากรธรรมชาติการนำน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ประโยชน์จึงถือเป็นการแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ สัญญาที่เกิดขึ้นดังกล่าวจึงมีลักษณะเป็นสัญญาแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอันเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ต่อมานะคะเป็นสัญญาที่กำหนดให้เอกชนนะคะเข้าดำเนินการหรือว่าเข้าร่วมดำเนินการบริการสาธารณะโดยตรง เช่นนะคะตัวอย่างของคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ คบสองหกเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สัญญาจ้างผู้ฟ้องคดีให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูจ้างสอนรายเดือนหรือว่าครูอัตราจ้างที่โรงเรียนวัดลาดตาลผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง เป็นสัญญาที่คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองนะคะและมีวัตถุประสงค์จ้างผู้ฟ้องคดีเป็นครูเพื่อให้เข้าร่วมจัดทำบริการสาธารณะด้านการศึกษาสัญญาดังกล่าวจึงเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง คำพิพากษาศาลปกครองที่ออ่าง สี่หกแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นสัญญาการรับทุนขององค์การบริหารส่วนตำบลแสนพันนะคะระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลแสนพันก็คือผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองกับผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของผู้ฟ้องคดี สัญญาดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ที่จะให้เงินแก่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการไปศึกษาวิชาในประเทศจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรที่กำหนด เพื่อให้เกิดความรู้ความชำนาญงาน แล้วให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งกลับมาปฏิบัติงานณองค์การบริหารส่วนตำบลแสนพัน อันมีลักษณะเป็นสัญญาที่ผู้ฟ้องคดีตกลงให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งเข้าร่วมในการจัดทำบริการสาธารณะจึงเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ค่ะและอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือ แนวคำวินิจฉัยนะคะเกี่ยวกับคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สัญญาลาศึกษาต่อนะคะมีวัตถุประสงค์หลักให้ผู้ลาศึกษากลับมารับราชการในหน่วยงานทางปกครอง จึงเป็นสัญญาทางปกครองตามนัยยะคำวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลที่ ยี่สิบห้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และสัญญาค้ำประกัน สัญญาลาศึกษาต่อเป็นสัญญาอุปกรณ์ของสัญญาดังกล่าวซึ่งเป็นสัญญาทางปกครอง ดังนั้นการฟ้องเรียกให้ชำระเงินตามสัญญาค้ำประกัน จึงต้องฟ้องต่อศาลที่มีเขตอำนาจเดียวกันกับศาลที่พิจารณาคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง อันเป็นสัญญาหลักนะคะตามนัยยะคำวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลที่ ยี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ นั่นก็เป็นตัวอย่างนะคะทั้งแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองนะคะไม่ว่าจะเป็นคำสั่งหรือว่าแนวคำวินิจฉัยที่เป็นคำพิพากษานะคะเกี่ยวกับเรื่องสัญญาทางปกครองนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะในการที่ได้ศึกษาแนวคำวินิจฉัยของคำพิพากษาและก็คำสั่งของศาลปกครองสูงสุดนะคะเกี่ยวกับเรื่องสัญญาทางปกครองดังกล่าวนะคะ ค่ะในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณวาสนานินเพชรค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนหนึ่งสามห้าห้าหรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง เก้า และอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ